เอาพี่น้องสวีรัตสวัสดีอ่ะพี่น้องยามมื้อเช้าสวยๆจักหน่อย เออ
ยิ้มนะยิ้มใส่กล้อง นี่บนลูกซ้าย
นี่แหละลูกชาย ลูกชายผ้า มันมันมีอยู่ แต่ว่ามันมันมัน มันสลับกันอันเลขหน้าไหม
อืม
เต็ม
คนรู้จักอยู่
ของพ่อมันเป็นเจ็ด เจ็ดแปดหกห่วยเออแม่นละ เจ็ดแปดหก
มันนึกแล้วของค่อย
แต่ว่าของเขาเป็น เจ็ดหกแปด
เออ ของค่อย มันมันมันออกหน้าค่อยซื้อหลังมันออกหน้า
โอ้ยตายตายตาย อันแล้ววันนี้ เสียพญาลีขอไปให้เมื่อวานนี่
อ๋อ
แล้วสิเอามาคืนเด้อ
ไปยัง
เนี่ย สิเอามาคืนพญาลีรับบ่ฮู้อีหนูอีนี่
ไปยัง
เออเราก็ไปขอเราก็เฮ็ดตังอีเลนเนี่ยแกอีหลีน่ะ
ไปยัง
ของยายนุ้ยเขาเอามาให้แล้วเมื่อคืนนี่ เนี่ยเสียนี่
เอาเอารถ
บ่ อันเจ้าของอันเสียเขาจะว่าเอาไปให้เล่าแล้วรู้ตัวเล่า
เออเราให้เราใส่ให้ใส่เราไทยเราเบิ่งแน่น่ะเออไทยใส่ใส่ไทยเพิ่นเบิ่งแน่
เออใส่ ใส่ใส่ไทยเพิ่นเบิ่งได้ไหม
เออเพิ่นอุตส่าห์มันมีน้ำใจมาให้เพิ่น
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
ใส่เราก็ไทยเบิ่งมีน้ำใจมาให้เนาะ
ใส่เข้าไป
เออ
ของเราก็สีเดียวกัน ไฟนี่ผัดขอได้แล้วผัดเอามาให้เฮาใครตัวเราบ่เอาไปเลย ในในงูขึ้นอยู่เอาใส่ใส่ อุ่นไว้รุ่นโอ้ครับ ที่มันที่มันแย่มมาเรา
โอ้งาม
เราซื้อมาให้เอาใส่หัวนำ เออโอ้ หมดยอดสุดยอดเลย
สีขาว
ไปว่าออก
ขาวเออ
จะค่อยออกเอาดึงออกเอาดึงเอียงออกวัน เออ
ใส่เพิ่นเบิ่งได้ไหมนะเพิ่นซื้อมาให้เนาะ
เออใส่เพิ่นเบิ่งในแม่ซื่อเออนั่นมันอุ่นตัวละ อ่าขึ้นเอาเด้อบัดนี้ขึ้นเอาเด้อ สิเป็นแย้มเลยซื้อมาให้ฝากมานำอังเปา เออของยายแหลมก็ได้แล้วนี่นี่นี่นุ่งอยู่นี่นี่ยายแหลมนุ่งอยู่นี่ ของยายหนุ่ยก็สีเดียวกันน่ะ มันสับสนจังไรบุว่านี่ เอาขอบคุณขอบคุณแม่นสิแม่นสิแม่น ขอบคุณหลายๆเด้อพูดเอา ให้ความอบอุ่นตัวนี้ให้ความอบอุ่น ให้เสียให้ผ้าอาพร เอาให้ได้บุญหลายๆ ให้ได้อบอุ่นให้ได้ ตุ้มลูกตุ้มเต้าตุ้มครอบตุ้มครัวตุ้มพ่อตุ้มแม่ ตุ้มพี่ตุ้มน้องตุ้มไปเบิดทุกคน ให้ได้เพิ่งผ้าอาศัยเด้อแย่มือก็ได้กับมันแย่มก็ได้ เออมันอย่าลืมเด้อวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง มันว่ามีรถแห่อีก เออพี่น้องหวังว่าพี่น้อง คงที่สนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะ น้ำรถแห่ ผู้ใด ที่อยากมีการมีงานสนใจก็ติดต่อแล้วพี่น้องเด้อ รถแห่เฮา ยินดีรับต้อนต้อนรับ ยินดีต้อนรับทุกโอกาส ทุกสถานที่ ตั้งแต่ร้อยโลขึ้นไป สตาร์ทที่สองหมื่นห้าพี่น้อง มีการมีงานมีขึ้นบ้านใหม่มีงานบวชงานบอล พี่น้องอยากได้ไปเสพไปงาน เออ นักร้องก็มี ยายแหลมก็ไปแก้มือกันนะพี่น้อง อ่าแล้วอันไหนตอนไหนบ้าง อันนี้อุ่นมัน อุ่นมัน ยายนุ่ยเพิ่นมีเมนูเมนูหยังหมู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นเอาน้ำผสมมาเพิ่นสิแกงใส่ไก่ อ๋อ โอ้แย่ได้เบิด เบิดหลายเด้ว่า เบิดน้ำมันเมื่อวานนี่แล้ว
เดี๋ยวไปซื้อ ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ตั้ง ยี่สิบใบพุ่นเนาะ มีเท่านั้นน่ะมีไก่เท่านั้นน่ะเจ็ด เจ็ดแปดหกน่ะ เลขหน้าน่ะ ของเขาเป็นเจ็ดหกแปด
ค่อยมันกลับกันค่อย ค่อยซื้อหลังมันออกหน้า
มันมันเป็น มันออกหน้าของเขาเป็นหลังตี โอ
ค่อยเป็นหลัง
้
มันออกหน้า
แย่อยู่แย่อยู่
นี่เลย
โก้ตัวเอาขึ้นให้เพิ่นหน่อยดิ
นุ่งดีป่ะ คือคือว่า
นี่เจ้าของ
ตุยเจ็ดค่ะ
ผู้บังคับแข็งพี่น้อง ผู้บังคับแข็งผู้พอจก
เขาจะกอยัง
พอจกยายแหลม เนี่ย อุ่นมันในวัน
เอา มาท่านในหนึ่งเข่าติพอ
วันหนึ่งยังไงใส่แล้ว
ฮะ
ใส่แล้ววันหนึ่งยังไง
ไก่ละลายยัง
โอ้ยมันก็ ละลายแล้ว
อ้าว บ่ทำงานน้ำเขาบ่
อ้าวมาอีกแล้ว
ฮะ
ครับ
บ่ทำงานน้ำเขาบ่มื้อนี้ เขาคือทำงาน มานบ่เมื่อวาน
เสีย
เสีย พี่น้อง บ่ได้ใส่เสื้อโก้ขนาดเลยวันนี้ อาจารย์ อาจารย์เต็มเมื่อวานผ้าผ้ามูงายทองตึมเลยอาจารย์เต็ม
ไปอยู่ถือว่าโต
ถึก
บ่บ้าบ่ง่ายได้ค่อย
แต่ว่ามันกลับ
บ่งายแต่ค่อย งาย
ค่อยซื้อเก้าเก้าสามแล้วมาเอาเก้าสองได้โอ้
โอ้โอ้สุย รางวัลสุยบ่มีเด้อ
นี่ มารับสิ่งนี้
ฮะ
นี่
มีอยู่บ่ อ่าพี่น้อง อ่า
ด้านไปด้านมาสิเลย
เออ
เก็บเวียนไม่ค่อยดิ
รถแห่ รถแห่บัตรราคาหกสิบเก้าบาทเด้อพี่น้อง ราคาน่ารักน่ารักวันที่ยี่สิบไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะ รถแห่มะรถแห่ที่เก่าล่ะเอาความม่วนความซืนมาฝากพี่ฝากน้อง วันที่ยี่สิบพบกับรถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ด ราคาน่ารักน่ารักหกสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เขาทำงานแล้ว วันนี้คุณไม่ทำงานเหรอคะ คุณคือนั่งเฉยอยู่ จากปาอำนาจพาเฮ็ดหยังบุ ว่าสีเสือกับสีคนคือเขากันดีแท้
มันยังเจ็บหัวเขาอยู่
ไปเฮ็ดหยัง
โอ้
ใส่
สามมือเลยนี่
ฮะ ใส่หัวเขาไปหยังให้บัง
สามมือ ข้างข้างนี้ก็เจ็บข้างนี้ก็เจ็บ
ไปถึงหยัง
ไปล้มล้มน้ำ ล้ม
ฮะ
ล้มน้ำ
เอา
ห้องห้องครัว
ล้มอยู่ห้องครัว ไปเฮ็ดหยังคอยล้ม
คอยสิอยากไปเอายังยังลงไปเอาซ้อน
อ่า
มันรักลืมลืม
มันเลื่อน
เลื่อน
มันเมื่อน โอ้ยยกขาสูงๆได้ไหม
มัน ขาขาขาค่อยแล้วพับไปนี่
เอ
ตัวนี้ก็พับพับพับไปนี่
อ
ไหลไปไปนั่งข้างล่าง
เออ
ข้างล่างนั่งบันไดข้างล่าง
ให้ตัวบ่ใส่ขี้สีกนะ
บอกผมยังผมบอกยังบอก
ให้ตัวบ่เก็บหลายเนาะขาพับปานนั้น
อันนี้ อันนี้ อันสุดท้ายเนาะแล้ว
เออ
อันสุดท้ายอ่ะ
เออ
ค่อยๆมา แล้ว พลาดอยู่ตรงนี้เลยลื่นมาตรงนี้ มานั่งอยู่ข้างล่างนี่ค่อยบันได
เออ มีคนเห็นบ่ล่ะ
ฮะ
มีคนเห็นบ่
นี่
ไผเอาลูก นุยบ่
นี่
ไผเอาไผเอาไผเอาเจ้าลูกผู้ใดเอาเจ้าขึ้น
เมียเมียมักนั้นเนี่ย
อ๋อนางต้อง เพิ่นชื่อต้อง
เมียหนูฮะ
เมี่ยงนุย
เออ
เออเพิ่นชื่อต้องจำไว้เด้อ
นี่
เอิ้นเพิ่นหน้าต้องก็ได้
ก็ก็ ก็อยากเอินชื่อ
ค่อยบ่อยากเอิ้นชื่อเออบ่เที่ยรุ่นถ้าสิเอิ้นเพิ่นเอิ้นเพิ่นหน้าต้องก็ได้ เพิ่นว่าเพิ่นล้มพี่น้องหัวเข่าเพิ่นเจ็บหัวเข่า ขาแข็งบ่แข็งแรงเนาะย่างระมัดระวังตัว
สามมือ
นวดบ่ล่ะ มียานวดบ่
ไปซื้อเรื่องมาโหย
อืม
ค่อยเลยเลยไปซื้อเลย
เออดูแลเจ้าของตัวฮู้ว่าเจ้าของไปบ่คล่องมาบ่คล่องก็ค่อยๆบ่ต้องฟ้าวต้องฟังนั่นตัว เจ็บมาแล้วมันยากเด้
ค่อยกันระวังนู้แต่ ราคาค่อย มันมีดอก
มันเบิดดอกไปซื้อใหม่เงิน เอฟ ซี เพิ่นให้มาน่ะซื้อแหน่ใช้แหน่
หมดแล้ว
ไปเฮ็ดหยังเบิด คือบ่เห็นซื้อหยังส่งแต่งวดรถ
โอ้ย แม่จะเวย
มีลูกมีเมียส่งเขาเสียเขาอยู่บ่ ฮะถามอีหลี
เงินดำได้ บ่หมด
มีลูกมีเมียส่งส่งให้เขาใช้บ่ถามอีหลี
โอ้
ฮะ
ถ้ามีค่อยก็ส่งหรอวะ
อ๋อ
อันนี้ค่อยค่อยค่อยบ่มีค่อยก็บ่ส่งเลย
เออบ่มีก็เลยบ่ได้ส่ง อ่าแสดงว่าโสดอยู่
ส่งแต่ค่ารถนี่
ส่งแต่ค่ารถ <laughs> ส่งเพิ่นส่งงวดรถพี่น้องเพิ่นน่ะเงินเพิ่นเพิ่นไว้ส่งงวดรถเกิบเพิ่นเบิดดอกยางเพิ่นเลยล้ม ซื้อใหม่ซื้อใหม่คู่ห้าสิบบาทนึงดอก มื้อแลงตลาดนัดน่ะมื้อแลงมื้อวานนี่ตลาดนัดก็มีคือบ่ไปซื้อ
ฮะอันนี้ค่อยซื้อ ค่อยซื้อเก้าสิบบ่ได้
ฮะ
ค่อยซื้อเก้าสิบบ่ได้นี่
แม่นแล้วเจ้าไปซื้อหม่องแพงนี่ตลาดนัดห้าสิบบาทนี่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 
นี่ มันคนละอย่างกัน
อันเดียวกันนี่ละบ่บ่คนละอย่างดอก
เออมันคนละอย่าง มันคนละอย่าง
นี่ตลาดนัดห้าสิบบาทเมื่อวานก็มีวันนี้ก็มีตลาดนัดไปซื้อใหม่เลย ดอกยางมันเบิดมันสิมื่นหัวลมฟาดพื้นบ่มีคนเห็นเด้อสีแงแก่ได้เจ้า เอาพี่น้อง มาเบิ่งทางพี่บัดนี้ เจ้าของช่องคนดังประจำช่อง ป๊าดไฟเป็นเตาอบอุ่นแท้ ขอบคุณเสื้อกันหนาวจาก คุณแยมแน่คุณพ่อคุณน่ะเราใส่ล่ะแมนแมน
แย่มบอก ของแย่มบอก
คุณแยมสวิตเซอร์แลนด์
ขอบคุณแล้วขอบคุณแล้ว
เอ่อ
ขอบพ่อทุกคนแล้ว
ให้เสื้อกันหนาว ซื้อเสื้อกันหนาวให้พ่อแหลมกับแม่หนุ่ยผู้ละโตก็ขอบคุณ
เพื่อ ให้ความอบอุ่น
ให้ความอบอุ่นผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณคุณแยมขอให้คุณ
ความอบอุ่น อ่าอบอุ่นต่อไปตุ้มลูกตุ้มเต้าตุ้มลูกตุ้มหลานตุ้มพ่อตุ้มแม่ตุ้มพี่ตุ้มน้อง
สุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยๆ
เป็นห่มพ่อห่มไส้ของญาติโกโหติกาตัว
แม่เอาเอามาให้เจ้า
ฮะ
แม่เอามาให้เจ้า
อ่าสาวจิน เออเขาฝากสาวจินมามันมันสีเดียวกันกับค่อย
ก็คือ
หืม
ผมรู้ตัวว่าเนี่ย
เขาฝากมากับคนคนเดียวเราซื้อ
นี่
เออพี่แยมสวิตเซอร์แลนด์
ขอบคุณนะครับพี่แยมครับ
เออ เออ
ที่ ซื้อเสื้อให้ผมครับ
เออ ได้จักตัว
ผมผมได้สาม สามตัว
<laughs> เราบ่ฮู้ฮอดว่าผู้ใดซื้อให้เราอ่า ขอบคุณเพิ่นตัว
สามโตสิมันแก้มมันละให้ตังอะไร
เออ
ตัวตัวพระเจ้ามาสองตัว ตัวพระเจ้าสอก
อันนี้
เนี่ย
สองตัวเหลืออีกตัวหนึง
เออ
เนี่ยสีดำนี่
นี่ของอีพอสีดำ โอ้โหขนาดอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สะก่อนพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสำบายดีค่ะ
โอ้ยดี มันคลิปสามแล้วเลยนี่